สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เอาเหรอ
คลิปแรกนะครับ วันนี้ โอ้ มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงบ่เอาเลยครับ
แล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีแม่
สวัสดีค่ะ
เยี่ยมโลกก่อนนะอีแม่ เพราะว่าอีแม่จอดเนี่ยมันต้องมีอะไรกิน
ข้าวเลยครับ
ว้าว อะไร เปิดก่อนนะ
เอาลงมาโลด
น้ำแข็ง
เอาลงมาหน่อย
มายกแม่พ่อ
โอ้ในในในซัดมาแล้ว
โอ้ยมองเลยเอาเอาขับเร็วๆขับเร็วๆ
หัวฟู หัวฟูมาเลยครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอะไรนี่แม่
ไม่รู้อะไรอู้หูไว้ก่อน
ทอดปลาเด้อ
ทอดปลาแล้วนี่อะไรแม่
อันนี้ให้เจ้าตามเลย
ตามตอนเช้าเหรออีแม่
เออตอนเช้ากินกับทอดปลานั่นแหละ
อือหือเมนูช่างของช่างวันนี้เนาะ
อืม อีแม่เอ้ยลูกนะบ่มีครกเลยอีแม่
ตำบักทั่วบ่
ไม่คือว่ามันจังสั้น
เฮ็ดชาติลาดแวนบ่มีครก
มันก็ว่าเป็นตาน่ะมาขันว่ามีโคก
เอาอีลูกคนไปบ้านเขียวหมดแล้ว
อารมณ์เดียวกันเลยเนาะ
ไปหาชื่อลูกครกไหม
อีแม่บ่มี
เอายืมเอานะมันนี่นี่แม่คำ
บ่มีครก
เอาเอาโคกแม่ค่ะโคกใหญ่
ใสนี่ เอามาให้แม่ตอม
โอ
อ๋อ
ตำเนอะ
เค
นี่มีอยู่
โอ้ในหัวอกเดียวกันเลยตัวนี้
เดี๋ยวจะเปา
เหมือนกัน
อยากกิน
มาให้นะโคก
เลยเนาะ
อยากกินแจวนี่โอ้ยเครียด
นะ
มัน
เลย
พวกเรานะมันคนหลายบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
ขนไปโน่นหมดแล้ว
ฟังดูรวยนะ
คนไปหมดแล้ว
ฟังดูรวยนะตอนนี้อ่ามีหลายบ้าน
เนอะ ฟังดูรวยแต่ที่ไหนได้เช่าเขาทุกที่
โอ้หกเลยไม่มีแล้วน้องจะซื้ออันเดียวแล้ว
ไม่มีครก
เสือครับ
ขาดปัดเลยบอก
อ่าสวัสดีครับผม
มันมีอันเดียวเลยแม่
ไม่มีครกนะฮะ
เสื้อสวยเนี่ย
โอ้ บ้านแม่น่ะไม่ได้มีแค่อันเดียวแล้วโคกบ้านแม่ไปถึงสิบอัน
ป้าด
เอ๊ะจะทำยังไงเนี่ย
แม่ไม่เคยที่จะเอาแค่อันเดียวแล้วก็แค่หมด
มันแตกค่อยไปซื้อ
เอาไปไว้เถียงไปไว้นาไปไว้บ้าน ที่บ้านนี่ก็มีอย่างละสามอันแม่น่ะไม่
เออ โอ
แสดง
เคยมีอันเดียวนะ
้
แสดงว่าเราต้องหาครกมาเยอะ
ครกมันก็ไม่ได้แพง
เรา หกสิบบาท
อืม ต้องซื้อมาไว้เลยของแค่นี้
ๆ จัดไป
จัดไป
อืม
ไปซื้ออะไร
เนี่ย ว่ามันยังไม่ผ่านร้านยังไม่เห็นร้านขายอยู่
โอ้โห บ้านเราก็มีขายบ้านแม่ต้นนี่ก็ไปซื้อเลยนี่ในบ้านนี่
เหรอ เอา ใน ในบ้านนี้มีขายด้วยเหรอ
มีครบ
โอ้
อ๋อ
ถ้าไม่มีก็ไปเอาบ้านแม่
เงินมัน อีแม่มันเงินมันเกินโคก
โอ้มันมันไม่อยากซื้อเรื่อง
ฮะ
มันไม่อยากซื้อ
ของเรื่องอ่ะ อืม
อยากซื้ออยู่แต่ไม่มีที่ซื้อ
โอ้ทำไมจะไม่มี
เนี่ยสามแยกบ้านกกตูมก็มี
เหรอ
กกตูมก็มี
แต่ไปก็ลืมทุกครั้ง
อื
มันหลาย
ม
โอ้
โคก
นี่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 
กะลามะพร้าว
โอ้
หุ่นแม่คำใช้อามาแล้วตามได้ฮอด
พวกเจ้าทำไมมันบางจังเลย
หอยอีแม่โคกคือปานโคกเหล็ก
ครกเหล็ก
โคก
แค่เดียวนี่
ใช่ไหมเหมือนครกเหล็กเลยครกอะไรอ่ะ
อ๋อ
โคกอันนี้ละ
โคกหิน
ครกหินเหรอ
ไหนสากล่ะทีนี้
อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้นะ
อ่า นี่แต่
โคกหินบ่
อ่า
อันนี้นะห้ามหายเพราะว่าลูกสุดท้าย
นี่
ลูกน้อยก็
ไม่หายมีแต่แตก
โอ้ยค่ะมันแตกคนสิซื้อแทนเจ้าโลดมื้อนี้นะ
สุดท้าย ห้ามหายมันบ่แตกแต่ว่าห้ามหาย
ยังขาดไอ้นี่
บ่หายแล้วตามมื้อนี้ก็ให้แม่ตองเอาไปส่งเลย
กระติกน้ำสีแดง ฟังกระติกสีแดงน่ะเอามาบ้านตอนนั้นก็หายกระติกใหญ่เนี่ยไม่รู้หายไปไหนอยู่นะ
ใหญ่ขนาดไหนแต่ว่าอย่ามาตูเอาของข่อยนะอันนี้นะข่อยซื้อ
อ้าว
โอ้ยพญาดอกเหลือแต่สีเขียว
มันสิมาตู้เนี่ยไปซื้อมาจากร้านต
บอก
งอยนะคะ
ซ้ำนี่ล่ะแต่ข่อยเอา
อีพ่อจนบ่
นั่น
มาตั้งนะ
มีแนวเว้าเว้อ
ถ้าบอกว่าซ้ำนี้นะอยากจะตู่แล้วได้นี่ ถ้าถ้าประมาณนี้นะ
ไม่ตูหรอกมันคนละเกต
อันนี้หนูซื้อมาจากร้านเตางอยซุปเปอร์ถูก
เนี่ย
เร็ว
ใจเย็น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 
โอ้ยคลิปนี้
อีพ่อเบิ่งอีพ่อพี่น้อง
คลิปนี้ห้ามลงโดยเด็ดขาด
ตามหาของนะครับคลิปนี้
เอ้ ย มันจะไปได้ดี
ตามหาของครับ
ย่าเอ็มอยากรู้ไหมแม่ของแม่อยู่บ้านของใครบ้างตอนนี้อยู่เยอะนะบ้านแม่คำสายก็มีเยอะของแม่
นี่ นี่
ถ้าให้แม่ไปเลือกนะ
เอาละ
ไปเลือกเลย
อ่า
ของค่อยมันคนละเกตนี่
ถ้วยจานชามมาไหมโพธิ ถ้วยจานชาม
เอาละ โอเคนะคลิปนี้ก็นะ
ไปเลือกเลยเลือกเลย
แต่
คุณแม่
มาลง
ไม่ใช่อันนี้นะมันเล็กมันไม่
ได้ชก
นั่นแหละแบบนี้ล่ะ
เอา
ของค่อยน่ะ แบบนี้
โอ้โห
เอออันนี้มันเล็ก
คนละเกต
คลิปนี้ก็เอาเลยไหม ถ้าจะให้ขนของในบ้านมีทุกหลังคา
ก็ นี่นะเป็นบรรยากาศละ
อีพ่อไปไหนอีพ่อ
พูดแล้วก็ลามเนาะ
สรุปเช้านี้มีเมนูอะไรดี
เพราะว่ามันหนาจริง
เอาพูดแล้วก็ลามนะ
กว่า
เพราะว่าถ้าไม่ลามเนี่ยก็
โอ้ในนะครับ ในถึงกับถอยนะครับผม
โอ้ไปแล้วนะวู้ผู้ใดแล้วนะผู้ใดก็ย่างไปไล่สดไก่แหละ
ในถึงกับถอยนะครับงานนี้
เขายังบ่แล้วอยู่เด้อเนอะ
พี่เฟื่องหรือเปล่า
ออกอีกจังหน่อยไหม
พี่เฟื่องหรือเปล่านะเห็นว่าเป็นเฟื่องปะ
ใช่แล้วนะอันป้าท้ายบ้านหรือเปล่า
อ๋อท้ายบ้านท้ายบ้าน
ไปท้ายบ้านอุ้ยเขาสงบแล้วไปไปไปสงบแล้วสงบแล้วต่อต่อวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ครับผม
วันนี้ก็มี
อธิบายให้ฟังหน่อย
ทอดปลานิล
ทอดปลานิล
ทอดปลานิลปลานิลแดดเดียว
มันมันทอดแล้วบอก
ทอด
ทอด
หรือว่า
แล้วกิน
ทอด
แล้ว
ยัง
แล้ว
ได้เลย
อ๋อทอดแล้ว
อย่าจับแห้งหลายมันสิ
นี่นะฮะ
อื
หมุน
มันสมุนบ่
ม
แล้วก็ให้แม่ต้อมตำจะถั่ว
แล้วนี่คือ
อันนี้
อืม
หมกหน่อไม
คืออะไรนะ
หมกหน่อ้ไม้แล้วก็ซุปหน่อไม้
โอ้
จ้าก็มี
หัวฟูมาเลย หัวฟูมาเลยนะครับ
วันนี้มีแต่แนว
ก็
หัวฟูมาเลย
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กด
แต่ว่าวันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอ้
แชร์กดติดตาม
โอ้ยเสียทีมเนอะ
นะคะ
เดี๋ยว
มาอึกแล้วบอก
วันไหนลูก
เบอร์สิบเบอร์สิบ
วันนี้แหละ
ๆจบแค่นี้ค่ะ
วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวอืมผ้านี่ก็เราจะออกไปเตรียมเครื่องไว้ก่อน
ใส่เบอร์สิบอะ
เดี๋ยวค่อยเข้ามา
อ๋อ
คุณไนท์
เออคุณไม้
ทำอะไรกินครับ
โอเค พูดไปพูดมัน
อันซุปหน่อไม้ อีโพเอามาให้
อาหารยุโรปตัวนี้
ซุปหน่อไม้อาหารยุโรป
อาหารยุโรป
อาหารยุโรปตัวตัวตัว
เพราะว่าอยากกินแบบนี้ไม่ใช่
อ่า
อยากได้เมื่อวานนี่โมเมน
บ่
ได้ยินเหมือนเสียงรถสิบล้อเลยเนาะ
บอก มันบ่มีแต่อันอิหยังก็
กัปตัน
เอาเหรอ
มกหัว
นกหัว ครับ
มกฮวกไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไปซ่อนนะคะต่างคนก็ต่างมี
ก็มะโถ
อันนี้ก็
งาน
มกน้ำใหม่ป่ะนี่
มะโถอันนี้นะ
อันนี้เด้อสะ
มกหน่อไม้
อยู่ตลาด
อาหาร
มื้อนี้
น่ะมันบ่อึดนะ
ยุโรป
มื้อนี้ได้กินอาหารยุโรปแต่เช้าวะ
หวกนะเขาเซาะเขาอันนั้นแล้ว
อาหารยุโรป
เดี๋ยวเฮาสิตำหมักโถ
เขาอัน
ครับ
ให้แม่ตอมตำเลย
เขาใส่ที่แล้ว
แต่ส่วนคุณแม่ก็จะไปเตรียมเครื่องที่จะทำก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวสายๆค่อยเข้ามา
เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวเด้อ
วันนี้แม่นบอกก๋วยเตี๋ยว
หึ
เอาแบบ A5 เด้อเอ
นะ
ว่ากิวบ่คิดเอาในใจก็แล้วกัน
ก๋วยเตี๋ยววากิวอะตัวจะกินคำใดก็วา
เนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวหมูนี่แหละ
กิววากิว
เนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเพราะ
เอา
ก๋วยเตี๋ยว
ว่ามัน
เอาแบบ
หมูน้ำตกเหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าไก่นี่ก็ยากอีก
เอาแบบเนื้อวากิวเอา เอาระดับ A5 นะ
บางคนก็ขัดแข้งขัดขากินไม่ได้
เอามันแสกหลาย
เอาอีกแล้ว
นั่นแหละก๋วยเตี๋ยวหมูแซ่บสุดแล้ว
ๆกิโลละประมาณ ถ้าดีๆหน่อยก็ประมาณหมื่นห้าหมื่นหก
ไม่ผู้ใด
โอ้
ไป
กล้อง
อ่
ใช้
ไหนอันนี้นะนี่
า
ตันไปแล้ว
ตันดำซิ่งนะครับผม
ให้เชื่อมในมือนี่นั่น
ไอ้ไรไปไหนนานไหม
ไปของแป๊บนึงไปเซเว่นไปเซเว่น
อ๋อนึกว่าหายไปทั้งวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เขาแป๊บเดียวนี่แหละ
ไปไปเซเว่นบ่
ฝากแน่
ฝากนะ
มีแต่คนฝากมาที่นี่ไปเซเว่นน่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยเงินกับเต็มกระเป๋า
โอ้ย บัตรประชาชนกันอยู่โซ่กระเป๋าโอ้ยสิบ่ได้ตัดออกหรอบ่ฮึ
นี่ยัง
บ่เห็นของข่อย
ฮะ
โอ้ยไม่ได้เห็นเฮ้ย
มันบ่ได้เห็นนี่มันจกกระเป๋าเงินออกมาว่ะ
เนี่ยเนี่ย
บอก
เออให้แลกออกมา
เอาเอาทอง
อันของก็พี่ชายไม่มาเอาเราลงมติกันไหมพี่น้อง
ต้องอ่อนมาใส่กระเป๋า
ไหนนี่เหรอ
เออ
ของใครอ่ะ
แบ่งกันเนาะ
อะไรล่ะ
แบ่งกันเลยไหมเรากี่คนเนี่ยแบ่งกันแบ่งกันเลย
แกะเลยดีกว่า
ของใครนะ
ของพี่ชัย
ของแอดชัย เอาดีแล้ว
แกไม่มาเอาเนาะแบ่งกันเลยเนาะแม่
แบ่งอะไรคะ
แบ่งสมบัติ
ไม่รู้ว่าอะไร
แบ่งสมบัติ
โอ้ย
ยังไม่รู้ว่าตรงนั้นคืออะไร
ใส่
คุณกองหุ่นไหม
ของไผ่
ใช่
อ๋อคอยเปิดเบิ่งอยู่
มันหยังเนาะอยากเบิ่งได้เนาะอยากหูจักเด้
เอาไอ้นู่นจัดการแล้วพี่น้องก็แบบไหน
วันนี้ก็มีเมนูนะครับ เด็ด รอทีมช่างเนาะอันนี้ก็ลุยนะ
ครับวันนี้เราก็จะได้กินอาหารยุโรป
เอออาหารกิโลเพราะว่าลูกจัดให้
เช้านะครับผมก็เป็น ซุปหน่อไม้กับหมกหน่อไม้นะครับผม
เพราะว่าเอามาเยอะเกินก็บอกว่ามันเยอะก็เลยเอามาสำนี้นะ
เออ พอดี
เออไม่ได้เอามาหลาย
โอ้คือเก่า แม่คือจะได้หลายแทบมือนี่
เดี๋ยวค่อยไปล้างโคกก่อน
ฝนสิตกเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
หลายอยู่ได้หันนะมูลค่ามันก็ไม่ได้ถูกไม่ได้ไม่ถูกแล้ว
สากเดบ่มีสากบ่เอาหยังต่ำมาดิ
เอาตำทัวผมมานี่
ตำถั่ว
แมน
เจ้าก็เป็นเอาไปเฮ็ดเจนะแม่
อ๋อ
โอ้จริงเหรอแม่เฮ้ยเขาเดี๋ยวสิเขามาอิน
เออ กินอยู่แล้วมันอยากกินข้าวเดียว
เป็นอย่างหนอกหนูมีหนูมีปลาเค็มเจ
นอนในทุ่มเมื่อคืนนี่
โอ้ดึกดึก
หนูสั่งปลาเค็มเจมาแล้ว
เที่ยงคืนตีหนึ่งมั้ง
ลุกมาตอนสามสี่ทุ่มยังได้ยินขอบคุณครับยังจมยังอยู่
ตีหนึ่งจริง
ใช่หนูหนู
ผู้ใด
เจ้าแหละ
อันเด็กข้าวร้อนๆก็เอามาให้เล่าอยู่นี่ล่ะ
ยังถ่ายคลิปอยู่ไหมส่วงสองสามทุ่ม
อ๋อ
เอาน้ำมา
สามทุ่มสามทุ่ม
เอาข้าวหนึ่งกระติบลืมเห็น
ลุกมานั่ง
กระติบก็เอามาทุกครั้งนะ
ป่าไร่สดอยู่ตอนนั้น
ลุกมานั่งเล่นอยู่นี่
ไม่มีใคร
ฮ้อนนะ
แล้วก็มีตู้เย็นเคลื่อนที่มาด้วย
จะทัก YouTube คนใหม่เลยนะ
กูเป็นตานอนลุกมานั่งเล่นอยู่เรื่องระเบียง
เอ๊ะนี่นี่นี่
<laughs>
ถ่ายคลิปบ่
มีตู้
บอแล้วนั่งเล่นซื่อๆแล้วนั่ง
เอออะไรในตู้เย็นอ่ะ
นั่งเบิ่ง
คือเหลียวมาเห็นวะ
ว่าดีเนาะแล้วก็เบิ่งหนังอันนั้นอีกจนจบ
ว่า
เบิ่งอวตารจนจบเนาะเกือบห้าทุ่มหมดละ.